จากนี้ไปนะครับเราต้องไปนู่นครับไม้ต้นใหญ่ๆนู่น เราต้องข้ามตัวนี้ไปนะครับ อันนี้แปลกมากนะครับ มันจะมีรอยนะครับ เหมือนเขาทาสีไว้เลยนะครับดู ท่านี้แน่นอนเลยครับว่าไม่มีใครมาเหกอง พวกเราแน่นอนนะครับ
ไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้ครับผม เรื่องเป็นเรื่องจริงครับ นี่ครับ มาวันนี้นะครับเรามา8ท่านนะครับ เราจะพาพี่น้องนะมาดูที่นี่ ที่ที่ไม่เคยมาเลยนะครับ
เดี๋ยวนะแล้วคือใหญ่ อ่ะก็ได้
ต้นนี้
คือใหญ่
มีใครเคยเห็นบ้างไหมว่า
เอาไว้ท่านคือใหญ่แล้วก็ได้หมดปอ
ต้นอะไรชื่ออะไรนะครับแต่ในที่เรามานี่ครับคือเขาเรียกว่าโต๊ะมอปอ
เอาไว้ก็ไม่เลยไปที่ไปที่บ้านนะ
นะฮะ นึกว่าอะไร
หมดแล้วมกว่านะรู้บ้าน
ฮะ
ฮะ
มอปอ
หมดปอ
มอปอ
แล้วมกว่า
ใบดูสะ
เนี่ยถ้าบูเนี่ยมกว่าเนี่ยรู้บ้านโอ้เลยแม่
ตระกูโฮตระกู เวเด
ไอ้ที่บ้านแกคอยเหรอ
แต่ เราต้องสังเกตที่ใบนะครับแต่ถ้าเราไม่สังเกตที่ใบนี่มันก็จะคล้ายๆกับ โอ้โหอะไรอยู่ปุ่
เดี๋ยว เต่า
เตา นี่ครับใบมันจะคล้ายๆกับมะปรางนะครับ แต่มันไม่ใช่มะปรางนะครับเพราะมันไม่มีหนามนะครับ
มะปรา
อะไรนะเฮลกิเย่
เวตาไข่ตาลอดไข่ตัวมอเกซ่าลอเนาะตาไข่
กำมาแกดดูดิ
อี ตัวมอเกซ่าลอ แต่เมียตัวมอเกซ่าไม่ว่าเนาะ ลอดดดูเนาะว่าบุพกลายตลีป้าเนาะ เอาไว้แพ้กรรมการกิชินอร์กลายไว้ เอาไว้ลอเลยเลยเนาะ ออดลอเลยเลยตอเจ็บเบื่อลอ อี เลสู้โอ้ได้เนี่ยมอเกตมือลอหน่อยตัดมือลอย ไอ้ลอหน่อย เอาไว้เอามามาเนาะเอาไว้ตัวมอเกซ่าเนาะตัวเฮลมอเกซ่า
มากี่เยอะ
ไอ้เนาะมอเกซ่าโซ่เนาะถ้าค่ะบีโอคลิบีโอเนาะ เอาไว้ในเรือชาชาละเอาได้เลยจ่อเลยเนาะไอ้ ตัดวิตัดวอยมอเกซ่าโต้ขึ้นบ้านละไว้ ว่าบุพกลายว่า
ต่อที่ไม่ได้ต่อเขาเนี่ยแล้ว
ว่าเตติเลบัด
เลยก็ถือเนาะ
ตัวจีลอตาปูก็รังว่านี่เร่เร่ชอบสุด ตาปูก็กัน ชอบสุดนี่เร่เร่งว่า ว่าเตตาตัวลออยู่ฟ้าเลย
เนี่ยพยายามจุดเทจุดท่านนี่
เดี๋ยวมาจีเริ่มมากล้อมนะ มาจีมา
มาเทวดากลมนั่นมาปีหรือ
อ๋อ
Leva tal nani go <laughs> le biang go
มาเลยยามเลย
ครับอันนี้คือเรามาพักแรมนะครับเดินมานักครึ่งวันแล้วนะครับ
มาเคยมึงกว่าแม่โอ้โหได้เนี่ยเลย
ใน ช่วงนี้นะครับเวลา
ถ้าที่เราไปเนี่ยเรื่อยเลย
11 โมงนะครับ45 นาทีนะครับ
โอ้โหเล่นเลยก็แต่กันเลย
วันนี้นะครับ
แล้วก็ล้อลิ้นอะไรเลย
ใบหมดเลย
ก็ดีละติดี
ใบหมดแล้ววะ อะไรวะ
ใบหมดเลย เราเนี่ยจะใบกันมา
ใบหมด
ไอ้ที่เห็นว่าขาวๆมันเป็นเม็ดๆเนี่ยคือ ขี้ไก่ป่านะครับไก่ป่ามันมีอยู่นะครับแต่ยังไม่เจอตัวนะครับเจอแต่ ครับ ไม้ต้นนี้นะครับที่เห็นว่าเปลือกนะครับถูกแทงหรือว่าถูกขุดมันเนี่ยคือ รอยกวางนะครับน่าจะเป็นกวางตัวผู้นะครับยาวนะครับ เท่าคนนะชั่วคน ยาวประมาณชั่วคนนะครับนี่ครับ ถือบนหัวเลยนะครับ อันนี้คือการเดินนะครับของคณะกรรมการนะครับโอ้โห ระบาดนะครับ ครับ นี่บริเวณที่เรามองขึ้นไปนี่นะป่านี้นะครับ มันจะเป็นป่าอนุรักษ์นะครับระหว่าง ต้นจากตัวนู้นนะครับที่เรามองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่มันจะไปถึงฝั่งนู้น มันเป็น ที่เรามองไปเลยต้นไม้ใหญ่ๆพวกนี้นะครับ นั่นคือจะเป็นจุด ที่เราเก็บไว้นะครับรักษาไว้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คณะกรรมการชุด3นะครับวันนี้เรามาเดิน การป่านะครับป่า อนุรักษ์นะครับเราเดินเส้นแถบวันนี้นะครับได้ทั้งหมดนะครับ9เปลี่ยนไร่อะไรเนี่ย9 ไร่ 2 งานนะครับ คือระยะทางนะครับในเส้นแถบนะครับ500เป็นไหมล่ะ512 เมตรนะครับ ระยะทางนะครับของเส้นแถบนะครับแต่เนื้อที่ที่เราเก็บไว้นะครับ9 ไร่นะครับกับ2 งานเนี่ย9 ไร่กับ2 งานนะครับแต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราจะเก็บรักษานะครับ แล้วก็เพื่อให้สัตว์ป่านะครับเข้ามาอาศัยอยู่นะครับ สัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับเป็นประจำก็คือ กวางนะครับเก้งแล้วก็ เม่น กระรอกหมู ลม ไก่ป่า ชะมด โอ้ยเนี่ย มันก็จะมี10กว่าชนิดนะรวมๆกันแล้วนะครับ คือป่าตัวนี้คือเราจะเก็บรักษานะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับกับหมู่บ้านนะครับเพราะว่าการรักษานี้นะฮะการ รักษาป่า นี้นะครับเป็นของชาวบ้านนะครับไม่ได้คือชาวบ้านยศที่ทำกินให้กับ สัตว์ป่านะครับคือให้กับป่านะให้กับธรรมชาตินะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับของการ เดินจับพิกัดนะครับของการลาดตระเวนของคณะกรรมการชุด3นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะ นี่ดูแต่ละท่านนะครับ มีสมาชิกเราเท่านั้นแหละครับ นี่คือเราจะเดินด้วยกันนะครับอันนี้คือการเดินของวันที่2เนาะ ยังมีผู้นี้อีกวันนึงนะครับเราดูกันต่อนะครับ
ตลอดเลยล่ะ แต่เราเพื่อไปเลยกลีเฮดหู
เวตัดเลย เวตาคอลอน เราดู ชอมีเฮเวกดา
คือเฮด
แล้วถ้าชื่อแกตู้ปู
เวซอเจเวลเนาะ
ถ้าชื่อแกตู้ปูเนาะตู้ปู
แล้วกลีเฮด
ไม่ตู้ปู
你关系就不掉了。
ตู้ปูไปกว่าตู้ปู โอ้ตาเม่แล้วที่ตาตอกีตอไม่บ้าจะมีแล้วบ้าละหา
ลีเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เราจะขึ้นไปดูนะฮะ เล่นเลโก้เนาะ มาทางด้านล่างครับ แน่นอนครับไม่มีใครมันเหก่อนแน่นอนครับ นี่เดี๋ยวพอจะ คนผมก็บ้านเล็กแค่เบื่อแล้วเนาะคนเราเลยทอดเลโก้เนาะด้านนี้ ครับอันนี้คือเส้นทางนะครับการเดินของคณะกรรมการนะครับ นี่ครับ เดินขึ้น ถ้ำนะครับ จะทอดโอ้โหตัวนี้สวยมากเลยนะครับ วิวนะครับ
แค่ ทางที่คือก่อนแล้วอย่างว่าเราไม่เห็นเลย มีปัน โอ้โหเราพูดเลยนี่ก็ เดี๋ยวเละอาจจะข่าวได้ ไม่ข่าวว่าจะถูก ว่าเราข่าวแล้วโลก
โอ้โหดูครับ พี่น้อง อันนี้คือเส้นทางนะครับของคณะกรรมการนะครับ
กำลังจะขึ้นเลยครับ
ยากลำบากมากน้อยแค่ไหนนะครับดู โอ้โห นี่อันนี้ตัวรถผมจะขึ้นได้ไหมอ่ะนี่ ฮะ ที่เราขึ้นไปเนี่ยคือเราจะขึ้นไปดูว่า ข้างบนมันมีอะไรนะครับแล้วก็ ขึ้นไปดูว่า วิวนะครับ บรรยากาศนะครับเนื้อที่ที่เรากันไว้นะครับ ที่เราเก็บรักษา ว่ามันมีรอบๆมันมีอะไรบ้างนะครับเราจะขึ้นไปดูนะครับเพราะว่า เมื่อเช้าที่เราเดินครับเราก็เดินรอบ ผานนี้แหละนะครับแต่ทีนี้เราจะขึ้นไปดูนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไป ข้างบนเลยนะครับ ครับผู้ชมทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพาผม ดูผมนะครับผมขึ้นครับ
คือจะมีดอยยี่
ขึ้นแล้วนะครับ
คือเลยตาสบายไม่ต้องใจร้อน
ครับครับขอบคุณมากนะครับ ขยับมาใกล้ๆหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด โอ้ย
คือดีๆเด้อ
รับบาทนะครับ เอากล้องมาดิ นี่นะครับผู้ชม ทีนี้เราจะขึ้นแล้วนะครับ เสี่ยงมากนะครับมันต้องค่อยๆขึ้นนะครับ โอ้สูงนะครับ เฮ้ย ดูพี่น้องเรานะครับ นี่สูงนะครับประมาณนี้นะครับโอ้โห สูงมากสูงมาก เดี๋ยวเราจะไปเก็บผ้าข้างบนกันนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผ้าใบนะครับของเรานะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ เลกติโคเนาะเคลซาบุมิเลียซาบาเลียนะซาอุด หมดเดียซาเมปะ ครับ คือวิวนะครับอันนี้คือวิวสวยมากเลยนะครับ นี่วิวนะครับสวยมากครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพ ให้ดูนะครับ
นะฮะ
อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ ที่เราขึ้นมาในเลกติโคนะอันนี้คือเรามองไปทางป่าตะวา ออดนะครับโอ้โห วิวสวยมากเลยนะครับผู้ชม นี่ ถ้าคนไหนที่ติดตามเรานะครับ จะได้เห็นป่านะครับ ธรรมชาติแล้วก็วิวที่สวยงามมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าเราเป็นสายที่ลุยเข้าไปนะครับ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะครับรักสิ่งแวดล้อมนะครับ คือคนไหนที่คิดจะทำลายป่านะครับ คือเราไม่ชอบเลยนะครับ เราคณะกรรมการไม่ชอบทำลายป่านะครับ คือเราจะเน้นในธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์มากกว่านะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ เรามาพระฝั่งนี้บ้างนะครับ ดูพี่เบอร์ดี้นะครับ โอ้โห นานๆนะครับ เจอสายันที ปลาจีแม่ไม่คลือเลย <laughs> อันนี้ก็จะเหลืออีกโอ้ <laughs> ยำยี่อย่าเดียว
都过去了二个
ที่เรามองไปนี่คือมันก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับเป็นที่ทากีนะครับ ที่เหลือๆนี่คือที่นานะครับ แต่ฝ่านู้นนะครับ ที่เราเห็นเป็นกองเป็นกองนะครับ เหลือๆนะคือต้นกล้วยนะครับ โอ้วิวสวยมากเลยนะครับผู้ชมวันนี้เราขึ้นที่นี่ครับขึ้นมาที่นี่โอ้โห อากาศเปิดอย่างเงี้ยมองไปเห็นไกลมากเลยครับวิวสวยมาก
你关系去好几多来，他当没去了。